วันนี้เป็นวันที่พวกเราได้มารำลึกถึงองค์หลวงปู่อุ่นหล้า โดยจิตเจตนาของเรา มุ่งอย่างนี้โดยมีคุณแดงเป็นผู้นำพาคณะญาติมิตรทั้งหลายเข้ามาประกอบบุญเป็นกุศลนี้เพื่อรำลึกถึงองค์หลวงปู่อุ่นหล้าว่าเป็นวันครบรอบวันที่ท่านละสังขาร ครบ4 ปี การที่พวกเราได้มารำลึกถึงอย่างนี้นับว่าเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่ง ครูบาอาจารย์ที่ท่านล่วงลับไปแล้วท่านด้วยศาสตร์ญาณวิถีใดท่านย่อมภูมิใจที่มีพวกเราเป็นศิษยานุศิษย์เป็นผู้ที่สนิทสนมเคารพรักกันอย่างแน่นอน เพราะว่าการที่ครูบาอาจารย์ได้ทุ่มเทให้แก่ศิษยานุศิษย์ไม่ว่าจะทางในการแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวหรือการประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่าง หรือการสงเคราะห์ในด้านวัตถุ ต่างๆทั้งหลายก็ตาม จุดมุ่งหมายที่ครูบาอาจารย์ปรารถนาก็คือปรารถนาให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายให้มีความสุขมีความเจริญ ในความเป็นอยู่แต่ทุกท่านทุกคนนั่นแหละจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์ไม่ใช่ไปตอนนี้แบบอย่างการแต่ที่ครูบาอาจารย์ได้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวพวกเรานั้น ท่านไม่ได้แนะนำเพียงแค่ว่าให้มันผ่านไปผ่านไปแต่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของท่านก็คือปรารถนาให้คณะศิษยานุศิษย์นี่แหละน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติเพราะว่าในหลักธรรมในพระศาสนาของพวกเรานั้นไม่ใช่ของวิเศษที่จะมาคอยเสกมาเป่าหรือมาดลบันดาลให้พวกเราเป็นอะไรดังที่เราปรารถนาเราต้องการได้แต่ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศแต่บัญญัติไว้มาเป็นหลักธรรมนั้นก็เพื่อปรารถนาให้ชาวพุทธเราเนี่ยน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตามหลักอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ปรารถนาที่สุดก็คือปรารถนาให้ศิษยานุศิษย์เนี่ยน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะเราก็เห็นชัดเจนแล้วว่าองค์หลวงปู่อุ่นหล้าซึ่งพวกเราให้ความเคารพรักองค์ท่านมากมายไก่กองแล้วองค์ท่านเป็นแบบอย่างให้แก่พวกเราได้อย่างดียิ่งเพราะฉะนั้นการที่พวกเราจะแสดงออกถึงความเคารพในองค์ท่านพระพุทธเจ้าท่านก็แบ่งไว้ในการบูชาไว้2ประการแต่ ที่ท่านกล่าวไว้2ประการนั้นมีอะไรหนึ่ง บูชาด้วยอามิสบูชาสองบูชาด้วยการปฏิบัติบูชา การที่เราบูชาด้วยอามิสก็คือวัตถุเครื่องของไทยทานต่างๆทั้งหลายดังที่พวกเราก็ได้ถวายได้บูชาครูบาอาจารย์มาเป็นประจำนิสัยของเราแล้วว่าเมื่อเราไปพบครูบาอาจารย์ไปหาครูบาอาจารย์เราก็มีสิ่งมีของติดไม้ติดมือไปมีของใช้มีวัตถุเครื่องไทยทานรวมแล้วก็คือปัจจัยสี่เครื่องอยู่เครื่องอาศัยทั้งหลายที่พวกเราได้ติดไม้ติดมือไปบูชาครูบาอาจารย์ถวายครูบาอาจารย์เพื่อให้ท่านได้รับความสะดวกได้รับความสบาย ไม่เป็นปริโภคความกังวลในการขวนขวายแสวงหาเพื่อให้ท่านได้เอาโอกาสเอาเวลานั้นมาขวนขวายในการศึกษา หลักธรรมหลักวินัยเมื่อท่านมีความรู้ความฉลาดในหลักธรรมหลักวินัยแล้วท่านก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติจนกระทั่งท่านเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมท่านก็สามารถที่จะนำธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นแหละมาแจกแจงมาแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวพวกเราแทนพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกแต่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงที่ครูบาอาจารย์ปรารถนาหรือแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าท่านก็ยกย่องเป็นเลิศของการบูชาก็คือการปฏิบัติบูชา การปฏิบัติบูชานั่นแหละคือที่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวเราชี้แนะเราอย่างไรก็ตามเถอะพวกเราน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพราะหลักธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแต่เมื่อพวกเราน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วมันสามารถนำพาพวกเราไปถึงจุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นคุณค่าของพวกเราอย่างแท้จริงมันก็อยู่ที่การปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมนั้นได้เข้าไปชำระจิตใจของพวกเรานับตั้งแต่เบื้องต้นจิตใจของเราเมื่อผู้ปฏิบัติธรรมมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วจิตใจก็ได้มีแต่ความเบิกบานมีความผ่องใสมีความสบายอกสบายใจจนกระทั่งถึงที่สุดในการปฏิบัติธรรมก็สามารถไปชำระตัวสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ให้ดับสิ้นในพังทลายออกไปจากการครอบงำจิตใจของพวกเราได้ใจของเราก็จะถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์นี่แหละคุณค่าสูงสุดอยู่จุดนี้เปรียบประดุจเหมือนบ้าน ที่พวกเราได้อยู่ได้อาศัยแม้จะเป็นบ้านถ้าเป็นบ้านใหญ่โตเป็นคฤหาสน์โก้หรูหราอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่บ้านนั้นมีแต่ความสกปรกโสโครกรกรุงรังไปด้วยสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนน่าขยะแขยงแล้วเรามาพิจารณาดูว่าบ้านนั้นมีคุณค่าควรต่อการอยู่การอาศัยไหมย่อมไม่ควรค่าอย่างแน่นอนเพราะเราจะไปนั่งตรงไหนจะไปนอนตรงไหนจะไปอาศัยอยู่จุดไหนมุมไหนมันก็มีแต่สิ่งของสกปรกโสโครกน่าสะอิดสะเอียนน่าขยะแขยงทั้งนั้นผลที่สุดบ้านนั้นอาจจะไปทิ้งเป็นบ้านร้างก็ได้แต่ถ้าบ้านแม้จะเป็นบ้านธรรมดาธรรมดาบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านกระตูกกระต๊อบแต่ถ้ามีความสะอาดสะอ้านมีระเบียบเรียบร้อยน่ามันก็น่าอยู่น่าอาศัย <coughs> จะนั่งตรงไหนนอนตรงไหนมันก็ได้รับความสบายอกสบายใจบ้านนั้นก็จึงเป็นบ้านที่ควรค่าต่อการอยู่การอาศัยอย่างแท้จริงชีวิตของพวกเราก็เหมือนกัน ชีวิตของพวกเราเราจะเกิดมาในชนชั้นวรรณะสูงเด่นอย่างไรก็ตามเราจะเกิดมาในวรรณะพราหมณ์วรรณะกษัตริย์วรรณะแพทย์หรือจะเกิดขึ้นมาในตระกูลในครอบครัวของมหาเศรษฐีหรือคนมียศถาบรรดาศักดิ์เต็มบ่าไหลแต่ภายในจิตในใจของเรามีแต่ความรกรุงรัง ไปด้วยอารมณ์เรื่องราวแผดเผามีความกุ้มอกกุ้มใจมีความวิตกกังวลมีความคับแค้นใจมีอะไรต่ออะไรต่างๆนานามากมายก่ายกองยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ภายในจิตในใจตลอดเวลาแล้วเรามาพิจารณาดูว่าชีวิตของเรามีคุณค่าไหมล่ะ ย่อมหาคุณค่าไม่ได้หรอกแม้ภายนอกจะ มีความโก้หรูหรามีมากมายไก่กองแต่เมื่อจิตใจมีแต่ความเศร้าหมองขุ่นมัวจิตใจมีแต่ความกุ้มอกกุ้มใจคับแค้นใจวิตกกังวลต่างๆนานาจนโน่นจนกระทั่งต้องไปอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลศรีธัญญาก็มีนั่นแหละชีวิตนั้นหาคุณค่าไม่ได้แต่ชีวิตที่จะมีคุณค่าได้อย่างแท้จริงแม้เราจะเกิดมาในตระกูลไหนก็ตามลูกตาสีตาสาชาวไร่ชาวนาหรือจะมาหาเศรษฐีหรือจะมีวรรณะสูงเด่นวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์อย่างใดก็ตามแต่ถ้าจิตใจมีความเบิกบานมีความผ่องใสมีความสุขความรื่นเริงอยู่นั่นแหละชีวิตนั้นจะมีคุณค่าอย่างแท้จริงแล้วบ้านมันจะมีความสะอาดสะอ้านโดยตัวของมันเองมันเป็นไปได้ไหมไม่ได้เพราะมันมีสภาพแวดล้อมมากมายไก่กองมีขี้ฝุ่นยักษ์ใหญ่อะไรที่จะไหลเข้ามาทางประตูหน้าต่างทำให้บ้านนั้นรกรุงรังสกปรกโสโครกเพราะฉะนั้นบ้านที่จะสะอาดสะอ้านได้ก็เกิดขึ้นมาจากเจ้าของบ้านนั่นแหละพากันปัดฝาดเช็ดถูอย่างน้อยๆวันหนึ่งก็มีโอกาสมาปัดฝาดเช็ดถูบ้านสักครั้งหนึ่งบ้านนั้นยังมีโอกาสที่จะสะอาดสะอ้านจัดสิ่งจัดของให้เข้าที่เข้าทางมีระเบียบเรียบร้อยบ้านนั้นก็มีโอกาสที่จะมีความเรียบร้อยเพราะฉะนั้น <coughs> มันก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของบ้านที่จะมาปัดฝาดเช็ดถูมาเก็บสิ่งเก็บของให้เข้าที่เข้าทางมีความระเบียบเรียบร้อยมีความสะอาดสะอาดบ้านนั้นก็น่าอยู่น่าอาศัยจิตใจของพวกเราเหมือนกันจิตใจของเราเราจะปล่อยให้มันมีความเบิกบานมีความผ่องใสมีความสะอาดสะอ้านโดยตัวของมันเองก็ย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยมันมีมากมายไก่กองทั้งได้ทั้งเสียทั้งน่ายินดีน่ายินร้ายมาที่เกิดมาจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ที่ไหลเข้ามาทางประตูหน้าต่างคือทางตาหูจมูกลิ้นกายของเราก็เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราเป็นอารมณ์เรื่องราวเข้ามากุ้มอกกุ้มใจแผดเผายุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ภายในจิตในใจของเรามากมายไก่กองเพราะในจิตใจของเราจะมีความเบิกบานมีความผ่องใสมีความสุขได้อย่างแท้จริงก็เพราะเราผู้เป็นเจ้าของจิตใจเนี่ยพากันปัดฝาดเช็ดถูพากันจัดสิ่งจัดของให้ไปในจิตในใจของเรามีระเบียบเรียบร้อย ด้วยการปัดฝาดเช็ดถูการปัดฝาดเช็ดถูจิตใจก็คือการภาวนาครูบาอาจารย์ที่จึงเน้นอยู่เสมอว่าให้ภาวนานะภาวนาบ้างหรือยัง มีการภาวนาบ้างไหมอะไรต่ออะไรต่างๆแม้กระทั่งหลวงปู่ฟั่นสมัยก่อนหลวงปู่ฟั่นท่านยังพูดท่านยังเปรียบเทียบถึงบุญอย่างมหาศาลที่เกิดมามากน้อยอย่างไรท่านบอกว่า <coughs> ใส่บาตรสัก100 ครั้ง ใส่บาตรกันสัก100 ครั้งก็ไม่เท่ากับภาวนาสักครั้งเดียวภาวนาครั้งเดียวก็ไม่เท่ากับจิตสงบสักครั้งเดียวจิตสงบไปจิตสงบ100 ครั้งก็ไม่เท่ากับพิจารณาธรรมครั้งเดียวพิจารณาธรรม100 ครั้งก็ไม่เท่ากับพิจารณารู้แจ้งในธรรมครั้งเดียว เพราะฉะนั้นสุดยอดของบุญก็คือเป็นรวมอยู่ที่จิตที่ใจของเราด้วยการภาวนานี่เองแม้เราจะไม่มีเวลาอะไรต่ออะไรมากมายไก่กองอะไรต่ออะไรอย่างน้อยๆวันหนึ่งคืนหนึ่งก็มีโอกาสภาวนาสักครั้งหนึ่ง แต่การภาวนาของเราเริ่มต้นการภาวนาเราก็อย่าไปเรียกร้องเอาความสะดวกความสบายพอภาวนาปุ๊บก็ต้องการความสบายสบายจิตสบายใจเบิกบานผ่องใสไอการภาวนามันเป็นงานทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีงานใดหรอกที่สบายแม้พวกเราชีวิตของพวกเราเนี่ยที่ผ่านงานการมามากมายไก่กองเราก็ถามดูที่ว่างานของเราที่เราทำมามากมายไก่กองมันมีงานอะไรที่สบายไหมที่มันไม่มีหรอกไม่มีแต่ความยากความลำบากในการทำแต่มันจะสบายเมื่อผลของงานเกิดขึ้นเมื่อเราได้เงินได้ทองจากงานนั้นเมื่อเราได้ยศถาบรรดาศักดิ์จากงานนั้นเมื่อเราได้รับ ลาภสักการะจากงานนั้นเมื่องานมันสำเร็จนั่นแหละมันจึงสบายการภาวนาก็เป็นงานอันหนึ่งเพราะฉะนั้นงานมันก็ไม่มีความสบายหรอกมันก็มีความยากความลำบากมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อหิวเป็นผลจากการทำงานนั้นแต่เมื่องานมันสำเร็จแล้วผลของงานปรากฏขึ้นซึ่งจิตมันมีผลของงานปรากฏขึ้นจิตมีความสงบขึ้นมาพระพุทธเจ้าท่านยังว่าเลยนัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีนี่แหละเพราะฉะนั้นที่พวกเรามีสุขมากมายไก่กองจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากกามคุณทั้งหลายที่ทางโลกเขาปรารถนาเขาต้องการแย่งชิงกันจนกระทั่งยอมเป็นยอมตายเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นมา ท่านบอกว่าสิ่งเหล่านั้นแม้จะมีมามากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามจะมาเปรียบเทียบกับความสงบไม่ได้เลย และสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย เราจะได้มามากมายไก่กองขนาดไหนก็ตาม มันล้วนแต่ได้ทุกข์มาเจือปนมาด้วยเพราะเราได้ ทางโลกมาได้ สิ่งที่เราปรารถนาต่างๆนานามาพอเราได้มาเราก็เกิดเป็นความหวงแหนเกิดเป็นความกังวลเกิดเป็นความ วิตกว่ามันจะหลุดไปเมื่อมันจะหมดไปเราก็เกิดเป็นความหวงแหนมันก็เป็นตัวทุกข์ความวิตกความกังวลมันก็เป็นตัวทุกข์ การพยายามสงวนรักษามันก็เป็นตัวทุกข์แต่เชื่อแต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันอยู่ในขอบข่ายของไตรลักษณ์คืออนิจจังมันไม่มีหรอกสิ่งใดที่เกิดขึ้นมาแล้วไม่เสื่อมไปไม่ดับไปล่ะทุกสิ่งทุกประการพระพุทธเจ้าบอกว่ามันมีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาก็มีความดับสิ้นไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแปรเปลี่ยนไปดับไปเราก็เป็นทุกข์เพราะการแปรเปลี่ยนไปเพราะความพลัดพรากไปเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราปรารถนาเราต้องการดิ้นรนที่เยอะที่ยานในกามคุณทั้งหลายสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแม้ล้วนแต่เจือปนไปด้วยทุกข์ทั้งนั้นแต่ความสุขจากธรรมความสุขจากความสงบภายในจิตในใจพอจิตมันสัมผัสแล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้องมาสงวนรักษาไม่มีอะไรที่จะต้องมาหวงแหนไม่มีอะไรต้องมากังวลเพราะมันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งเป็นธรรมชาติของความสุขที่เกิดขึ้นมาจากการชำระจิตใจของพวกเรานั่นเองเปรียบประดุจเหมือนว่าเสื้อผ้าของพวกเรานั่นแหละมันสกปรก มันสกปรกเลยเสื้อผ้าของเราเป็นสกปรกเมื่อเราปรารถนาความสะอาดเราก็ไม่ต้องไปหาความสะอาดที่ไหนมาใส่เพียงแค่เราชำระความสกปรกให้มันหลุดหมดสิ้นไปเท่านั้นเนี่ยเมื่อความสกปรกมันหลุดสิ้นหมดออกไปแล้วธรรมชาติอันหนึ่งก็เกิดขึ้นมาเป็นธรรมชาติโดยว่าอันนั้นเราจะเรียกว่าสะอาดหรือไม่สะอาดก็ตามเดี๋ยวก็คือธรรมชาติที่ไม่มีความสกปรกนั่นเองนี่แหละเหมือนเราเปรียบประดุจเหมือนจิตใจของเราเมื่อเราชำระตัวรกรุงรังตัวสกปรกโสโครกอยู่ภายในจิตในใจของเราหลุดสิ้นออกไปจิตใจของเราก็ถึงซึ่งความใสสะอาดความบริสุทธิ์นั่นเองเพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยทุกท่านทุกคนจึงควรอย่างยิ่งที่จะน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนผู้ทรงอรรถทรงธรรมล้วนแต่ปรารถนาให้ศิษยานุศิษย์น้อมเข้ามาสู่การปฏิบัติอย่างน้อยวันหนึ่งคืนหนึ่งก่อนหลับก่อนนอนเราจะไปก็อย่าไปนอนเหมือนต้นไม้ล้มปล่อยตูมแบบเหมือนไม่มีข้อวัดไม่มีกิจวัตรอะไรเลยมันไม่เป็นมงคลสำหรับพวกเราอย่างน้อยเอาเราจะไปมีภาระหน้าที่การงานมากมายแต่กองนับแต่ตื่นเช้ามาเกี่ยวข้องกับผู้คนเกี่ยวข้องกับงานการเกี่ยวข้องกับรายรับรายจ่ายเกี่ยวข้องกับสิ่งที่น่ายินดีน่ายินร้ายสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันก็มาลกลุงลังสะสมอยู่ภายในจิตในใจของเราเป็นอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายชอบบ้างไม่ชอบบ้างกุ้มอกกุ้มใจบ้างคับแค้นใจบ้างวิตกกังวลบ้างอะไรต่ออะไรต่างๆนานาถ้าพวกเราปล่อยให้มันครอบงำจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลาทุกเวลานอนเราก็นอนไปทั้งๆที่มันครอบงำจิตใจของเราบางทีนอนทั้งคืนตื่นเช้ามายังสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อคืนหลับบ้างหรือเปล่าเพราะมันมีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราพอตื่นนอนขึ้นมาตื่นนอนขึ้นมาจิตใจก็มีแต่ความหงุดหงิดจิตใจมีแต่ความขุ่นมัวด้วยอารมณ์เรื่องราวต่างๆวิตกอันนั้นกังวลอันนี้อะไรต่ออะไรมาหน้าตาผิวพรรณก็เลยมีแต่ความเศร้าหมองขุ่นมัวหน้าหงิกหน้างอคิ้วหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่ตลอดเวลาพอไปเจออะไรพอไปเห็นอะไรก็มีแต่ขวางหูขวางตาเท่านั้นเห็นอะไรก็ขวางตาได้ยินอะไรก็ขวางหูแต่ไปหางานก็ขวางอยู่เพราะมันขวางอยู่ที่จิตที่ใจของพวกเราเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่ไม่ควรต่อการเก็บให้มันหมักหมมทับถมอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราเพราะจิตใจของเราเป็นภาชนะอันประเสริฐเป็นของวิเศษเราควรอย่างยิ่งที่จะมารักษามาชำระมาปัดกวาดเช็ดถูมันให้มันสะอาดให้มันสะอาดสะอ้านให้มันเบิกบานให้มันผ่องใสการต้องมาชำระปัดกวาดเช็ดถูจิตใจก็คือการภาวนาก่อนหลับก่อนนอนอย่างน้อยๆก่อนหลับก่อนนอนวันละครั้งก่อนหลับก่อนนอนก่อนที่เราจะนอนเราปล่อยปรงวางปล่อยวางภาระหน้าที่การงาน ทุกสิ่งทุกประการออกแล้วก่อนที่เราจะเอนตัวลงนอนเราก็มาไหว้พระกราบพระเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราสักครู่หนึ่งอรหังสัมมาสัมพุทโธภควานกาพระพุทธแล้วก็สวากขาโตกาพระธรรมสุปฏิปันโนกาพระสงฆ์แล้วก็กราบแล้วนึกถึงพระคุณของพ่อของแม่ว่าชีวิตของพวกเราเราได้ธาตุขันธ์ร่างกายมานี่เราได้มาจากใครล่ะเราไม่ได้มาจาก การเสกการเป่าก็โดนบันดาลหรือเกิดมาจากพงไม้เกิดมาจากอะไรต่ออะไรแต่เราเกิดมาจากพ่อจากแม่ผู้ให้กำเนิดเรามา แม้แต่ให้กำเนิดมาเรามาก็ยังไม่เพียงพอเท่านั้นท่านยังทนุถนอมเลี้ยงดูอุปถัมภ์ป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายให้เพื่อให้ร่างกายอันนี้มีความปลอดภัยมีความเจริญเติบใหญ่มาถึงทุกวันนี้แม้ท่านจะอดอยากขาดเขินขาดแคลนยังไงท่านก็ไม่คำนึงถึงยิ่งกว่าให้เรือนกายอันนี้ได้อยู่ได้กินได้รับความสะดวกสบายปลอดภัยจากภัยอันตรายแม้ท่านจะได้รับภัยอันตรายต่างๆแทนท่านก็ยอมรับนี่แหละคือพระคุณของพ่อแม่ไม่มีพระคุณอันไหนในโลกนี้จะยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าพระคุณของพ่อแม่ของพวกเราอีกแล้วเพราะฉะนั้นก่อนนอนสักวันหนึ่งกราบพ่อแม่ลงไปครั้งหนึ่งมันจะเสียเวลามากเกินไปเฉลอเราก็มาพิจารณาแนะสอนตัวเราเองบอกตัวเราเองให้ได้ก่อนนอนเราก็กราบแล้วนึกถึงพระคุณของพ่อแม่สักครั้งหนึ่งจากนั้นเราก็กราบแล้วนึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ว่าพวกเรามีความเฉลียวฉลาดมีวิชาความรู้ที่นำพาชีวิตของเราหรือมาประกอบกิจการงานอาชีพต่างๆทั้งหลายดำเนินชีวิตมีความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงมาถึงทุกวันนี้ที่เรามีความเฉลียวฉลาดจากวิชาความรู้ต่างๆทั้งหลายก็เกิดขึ้นมาจากครูบาอาจารย์ผู้ประสาทผู้ประสิทธิ์วิชาความรู้ต่างๆทั้งหลายให้พวกเรามาจนพวกเรามีวันนี้มาก็เพราะมีครูบาอาจารย์นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็กราบระลึกถึงครูบาอาจารย์สักครั้งหนึ่งนี่แหละกราบสัก5 ครั้งทุกวันทุกวันเนี่ยเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่งจากนั้นแล้วเราก็นั่งทำความรู้สึกว่าตอนขณะนี้เรานั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าเห็นเราเราจะทำอะไรพระพุทธเจ้าก็เห็นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความระมัดระวังสำรวมกิริยากายวาจาใจของเราให้มากกายของเราเราก็นิ่งสงบแล้วจากนี้ไปเราจะพยายามทำจิตของเราให้นิ่งให้สงบอยู่กับลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธเริ่มต้นจากการหายใจเข้ายาวๆซะก่อนนึกบริกรรมไปเพราะว่าพุทพอหายใจออกหายใจยาวๆนึกในใจว่าโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธในขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออกเราก็สังเกตดูสิว่าลมมันกระทบมันผ่านจุดไหนในสารพันร่างกายของเราที่เรามีความรู้สึกชัดเจนในสัมผัสของลมซึ่งว่าลมเข้าลมออกมันผ่านกระทบอยู่ที่ปลายจมูกทำให้เรามีความรู้สึกว่าลมเข้าลมออกเป็นผ่านกระทบอยู่ที่ปลายจมูกเราก็จ้องความรู้สึกลงไปที่ปลายจมูกนั่นแหละเอาจิตอยู่ที่ปลายจมูกมีสติกำกับจิตไว้ให้แนบสนิทอยู่ที่ปลายจมูกอย่าให้หลุดออกไปจากปลายจมูกแล้วก็บริกรรมไปกำกับไปอย่าหายใจเข้าพุทโธ พุทโธพุทโธอย่าไปคำนึงถึงสิ่งใดๆทั้งนั้นแหละร่างกายของเราปล่อยวางไปหมดเวลาปล่อยวางหมดอย่าไปสนใจมันทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยให้เขาเป็นไปโดยธรรมชาติของเขาว่ามีสิ่งใดมีเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเองได้มันก็ดับไปเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งความอยากหรือไม่อยากให้เราแน่วแน่อยู่ในสัมผัสของลมเข้าพุทโธ พุทโธพุทโธพอจิตมันอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจ ออกพุทโธพุทโธได้อย่างต่อเนื่องสักครู่เดียวเท่านั้นแหละจิตมันจะมีความละเอียดอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่เคยคล้องงามก่อกวนจิตใจมันก็เบาบางลงเบาบางลงจิตก็เริ่มมีความเบาความสบายเบิกบานผ่องใสมีความสบายอกสบายใจขึ้นมาจิตใจมีความเบิกบานมีความเย็นสบายพอถึงเวลาเราจะเลิกจากการภาวนาเราก็เลิกมาด้วยจิตใจที่เบาที่สบายพอเรามาหลับนอนเราก็หลับได้อย่างสนิทตื่นขึ้นมาจิตใจอิ่มเอิบเบิกบานผ่องใสผิวพรรณหน้าตาเบิกบานผ่องใสนี่หน้าบานกระด้งเลยเดินไปไหนก็อยากอวดหน้ากับชาวบ้านเขาก็หน้ามันบานมันมีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใสพอเราไปทำงานเจอผู้คนมันก็เจออะไรก็ดีไปหมดมันดีไปจากจิตจากใจเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการด้วยจิตใจที่เบิกบานผ่องใสแล้วเราจะประสบสัมผัสกับสิ่งที่เบิกบานผ่องใส ประสบแต่สิ่งที่น่ายินดีน่าพอใจเพราะจิตของเรามันมีความเบิกบานผ่องใสเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละล้วนแต่ครูบาอาจารย์ปรารถนาต้องการให้คณะศิษยานุศิษย์น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเป็นบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอย่างยิ่ง อย่างดังเช่นที่ท่าน เจริญพุทธมนต์ในมงคลสูตร38ประการก็มีมงคลในหนึ่งที่ท่านว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลุพุตตมังการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลในสูงสุดเพราะฉะนั้นในวันนี้จิตเจตนาของพวกเรามาร่วมบุญหล่อล้วนด้วยการปรารภถึงองค์หลวงปู่อุ่นหล้าเราก็มาปฏิบัติบูชาองค์หลวงปู่อุ่นหล้าด้วยการน้อมนำเอาปฏิปทาขององค์หลวงปู่อุ่นที่ท่านเขี่ยวเข็นพวกเราอยากจะปรารถนาต้องการให้พวกเราภาวนาเราก็นับตั้งแต่วันนี้ไปเราก็ตั้งปฏิญาตัวของเราเองว่าเราจะพยายามบังคับตัวเราเองให้ภาวนาได้อย่างน้อยๆกว่าทุกคืนก่อนหลับก่อนนอนสักครู่สักยามก่อนนอนจะเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่งองค์หลวงปู่อุ่นหล้าท่านสถิตอยู่ณสถานที่ใดท่านสร้างด้วยญาณวิถีใดก็ตามเลยเชื่อเถอะว่าท่านจะมีความปลื้มปิติภูมิอกภูมิใจที่มีพวกเราเป็นศิษยานุศิษย์เป็นบุคคลที่สนิทสนมเป็นที่รักอย่างยิ่ง นี่แหละ ก็ขอให้พวกเราน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ เอานะจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพรหลังจากรับพรแล้วก็จะอาพรมน้ำพุทธมนต์ให้แล้วพวกเราก็จะไปรับประทานอาหารกันเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา
ติโย วิวัญชันตุสัมภโร โค วินัยสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติ กายุโก ภวะ ภิวาทนาสิ ริสเนจังวุฒาปัจจายโน จัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง อะยัญจะโคดากินาดินา สังฆมิสุปฏิทิตา
เดชะรัตตังหิตายาสาทานาโสอุปกัปปติ โส ยะติธัมโมจายังหิตสิโต เปตานะปูชาจักตาอุราลา บาลัญญาภิกขุนมนุปนินัง โตเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสาน
โต คาโรคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต ชายสิริธนาราภังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุตวันโนจาโภคังวุติจยสวาน สาตวัสสา ยุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเต อ้าวมาขยับมาได้อย่าปะพุทธพุทธมนต์ให้เด้อ
ยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันตโน เท วังตวังวิจโยโห หิจยาสุจยมังกะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปะวิโภคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคัมปัสโส ปโม ตติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโห โตจะสุเยสัมพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิเทเตปทาทินังปทาทินานิกัตวานะลภันตาเต ป ทาทิเน